เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมกันครับ แปลงนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ถึงหนึ่งไร่เลย ทำเลดีครับบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายไม่แออัดครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ติดกับถนนคอนกรีตให้นะครับ ติดถนนคอนกรีตครับ แล้วเจ้าของก็ทาสีใหม่ด้วยเอาไปอยู่กันแบบสวยๆเลยนะครับ ทาสีให้ใหม่ น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ ทำให้พร้อมอยู่เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ แปลงนี้เปิดขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ถึงหนึ่งไร่ครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ตามนี้เลยนะครับ ฟินฟินโปร่งโล่งสบายด้วยนะครับ แต่ก็มีต้นไม้ให้ได้ความร่มรื่นครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ ติดถนนคอนกรีต การเดินทางสะดวกสบาย ติดเหมืองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำชลประทาน มีน้ำให้ใช้ครับ สามารถปลูกผักปลูกสวนปลูกต้นไม้กันได้ครับ ดึงน้ำไปใช้ได้ น้ำชลประทานนะครับ นี่ครับด้านหน้านี่เลยครับ ภายในตัวบ้านก็สวยงามพร้อมอยู่ครับ ทำความสะอาดนิดหน่อยเข้าอยู่ได้เลยตัว ไม่แตกร้าวไม่ทรุดโทรมครับ มุ้งลวดเหล็กดัดมีพร้อม สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ